บรรยากาศยามเช้าๆ ครับ เดินครับ เดินออกกำลังกายยามเช้ากับไก่โจ้นครับพี่น้องครับ ครับ บรรยากาศครึ้มฝนนะครับพี่น้องครับ ครึ้มฝนแต่ไม่มีฝนนะครับพี่น้อง ครึ้มฝนแต่ไม่มีฝน เบิ่งไก่โจ้นใส่เบิ่งสถานการณ์น้ำนะครับพี่น้องครับ ลดลงหลายเติบนะพี่น้องครับ สถานการณ์น้ำนะครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ สถานการณ์น้ำมูลครับพี่น้องครับ ก็ไหลลงไปเรื่อยครับพี่น้องครับ แต่น้ำก็บกลงไปแล้วครับพี่น้องครับ จากสะพานพู้นครับพี่น้องครับ โอ้ จากแต่กี้มันอยู่อันนั้นมาครับพี่น้องครับ มันก็ลดลงมาหลายเติบแล้วพี่น้องครับ ก็น่าจะช่วงฤดูเก็บกักน้ำนะครับ เก็บกักน้ำนะครับพี่น้องครับ ต่อไปก็สิเป็นฤดูเก็บกักน้ำของเขื่อนราษีไศลนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่แวะมารับชมไก่โจ้นนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้ไก่โจ้นครับตลอดมานะครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆ ครับพี่น้องครับ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สุขภาพดีไม่มีขายครับพี่น้องครับ อยากได้ต้องทำเองนะครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศริมมูลยามเช้า สูดอากาศบริสุทธิ์กันครับพี่น้องครับ แค่ขยับก็ออกกำลังกายไปแล้วครับพี่น้องครับ ออกกำลังกายตื่นมายามเช้านี่อากาศดีเด้พี่น้องครับ ยามเช้าอากาศดีดี บรรยากาศริมมูลนะครับ ริมมูลนี่เป็นบรรยากาศที่ใกล้แม่น้ำและสดชื่นแล้วพี่น้องครับ เบิ่ง พุ้นนะ ด้านหลังนี่เป็นบรรยากาศใกล้แม่น้ำครับพี่น้องครับ อากาศใกล้แม่น้ำนี่มันเย็นตัวครับพี่น้องครับ เย็นเย็น แต่คันนั้นอากาศหนาวนี่ก็หนาวแต่ได้เลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ไก่โจ้นตลอดมานะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่แวะมารับชมไก่โจ้นนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้ไก่โจ้นครับ พี่น้องชาวขี้เตือครับ ซ่อยเบิ่งซ่อยแยงกันนะครับพี่น้องครับ ซ่อยเบิ่งซ่อยแยง ซ่อยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ครับ พี่น้องเฮาตากข้าวก็ลำบากแน่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะครับพี่น้องครับ อดเอาเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมันก็แดดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมันก็แดดนะครับพี่น้องครับ เพราะช่วงนี้ฝนมันก็แล้วแต่เฮาบ่สามารถกำหนดได้นะครับพี่น้อง เป็นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ ฝนตกก็ฝากเก็บไปก่อนแล้วครับพี่น้องครับ บางทีก็เก็บบ่ทันนะครับ ก็เพิ่นได้มาเนี่ยบึ้มมาเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้ย เก็บก็บ่ทัน ไก่โจ้นคุ้มก็สิบ่ทัน ปล่อยเลยนะครับพี่น้องครับ ตกหน้านี่เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แดดครับพี่น้องครับ บ่ได้นำมาหลายปานใดดอกครับพี่น้อง สู้ต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวมันก็แห้งครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ราคาข้าวก็ดีเด้อครับพี่น้องครับ ราคาข้าวต่อไปพี่น้องว่ามันสิ ผมว่าสิดีเด้อล่ะครับพี่น้องครับ ประเทศจีนได้ซื้อข้าวกับเฮาไปครับพี่น้องครับ 500,000 ตันนะครับพี่น้องครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเฮานะครับพี่น้อง เพิ่นได้ไปเจรจาให้จีนนะครับพี่น้องครับ จีนกับจีนนะครับพี่น้องครับ จีนสิซ่อยสิเหลือพี่น้องชาวนาเฮานะครับพี่น้องครับ โอ้ย จีนสิได้ซื้อข้าวจากเฮา 500,000 ตัน ราคาข้าวสิดีเลยครับ ชาวนาเฮาสิยิ้มนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับที่เป็นกำลังใจให้ไก่โจ้นตลอดมานะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ไก่โจ้นมักออกมาย่างนะพี่น้องครับ มาย่างออกกำลังกายยามเช้า พุ้นด้านหลัง โอ้ แดดกำลังออกครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ